สวัสดีครับมาพบกับรายการแคปฉัน อี พี แปดสิบเจ็ด นะครับกระผม รายการแคปฉันเป็นรายการที่เอาแคปชั่นทั่วโลกครับทั่วโซเชียลครับทั่วทุกอย่างทั่วทุกตอนมานั่งดูมานั่งชมแล้วก็มานั่ง react กับแคปฉันนะครับใครชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ครับเจอกันทุกวันอาทิตย์แล้วก็อย่าลืมครับฝากกดไลค์คลิปนี้ฝากกดติดตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของช่องเรานะครับอย่าลืมครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับมีอะไรเสริมแนะแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาคอนเทนต์ไปพร้อมกันนะครับกระแผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับ เพื่อเป็นการเสียเวลาฮะ เดี๋ยวเราไปดูหน่อยวันนี้มีแคปชั่นอะไรน่าสนใจและน่าสนใจมากกันบ้างนะครับไปไปดูกัน รำคาญคนประเภทที่รู้น้อยเสียงดังพูดมากความมั่นใจสูงครับความฉลาดทางอารมณ์ต่ำนะครับ มีใครเป็นเหมือนกันไหมฮะ ไม่ได้เยอะครับแต่เสียงดังไว้ก่อนแบบมีความชงทางแล้วก็พูดมากครับมีความมั่นใจสูงความฉลาดทาง ไม่ควรพูดอ่ะ <laughs> ไอคนนั้นเหรอเปล่าผมเนี่ยไม่ควรพูด ยิ่งพูดไปนะโอ้โหแม่งแบบเขาเรียกว่าไงชั้น B เลยอะ เข้าใจความหมายชั้น B ไหมฮะ แบบลงไปกว่าชั้น G อีกนะมึง เออชั้น G เนี่ยไปนะเว้ย แค่นี้ดีกว่าเดี๋ยวเจ็บไปเดี๋ยวร้อนตัวเดี๋ยวแบบเฮ้ยมีคนพูดถึงเราหรือเปล่าฮ่าเปล่าหรอก จะให้เกียรติตัวเองโดยการเอาแต่ใจจะไม่ปรับนิสัยอะไรทั้งนั้นครับ มีปะ บอกตัวเองก่อนน่าจะมีนะ อยากฟังข้อเสียแหละแต่แค่ฟังไว้เฉยไม่มีอะไรก็แค่อยากรู้ว่าเออมีก็ดี แต่จะทำให้ดีขึ้นกว่านี้ฮะ ตามนั้นละนะ การไม่ชอบเรา การที่คิดว่าตัวเองมีนิสัยไม่ดีอะไรเงี้ยครับมันเป็นเรื่องของคนอื่นไม่เกี่ยวกับเรา พูดในมุมของตัวเองนะเนี่ย <laughs> น้อมรับคำด่าที่ออกมาจากคนที่มีสภาพชีวิตที่ดีกว่าเท่านั้นค่ะถ้าต่ำกว่าไม่รับค่ะมองไม่เห็น เออมองไม่เห็น งองมองไม่เห็นแล้วก็ไม่อยากมองด้วยเว้ย จบนะเนี่ยแหละครับที่บอกว่าเนี่ยยิ่งกว่าชั้น G ก็คือ B นะฮะ มี บี หนึ่ง บี สอง ลงไปอีกนะเป็นลำดับขั้นไปมีบางที่มีถึง บี สี่ เอาดิ เอาบอกก่อนนะครับว่าเอาจริงๆนะครับคนที่อยู่ ไม่เรียกว่าสูงกว่าเรียกว่าคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าหรือสภาพชีวิตที่ดีกว่าเราอ่ะเขาไม่ด่าคนอื่นฮะ เสียเวลา เออเวลาเขามีมีค่าไม่เอามา waste time นี้มาลงกับเราหรอก เก็ตเป้าวะ เออเขาเรียกว่าไม่ลดตัวเข้าใจความหมายใช่ไหมเออแค่นั้นแหละพระโคเลือกที่จะกินหญ้าก่อนกินเหล้าปีนี้ทำนายว่าพระโคยัง move on ไม่ได้ฮะ ฮะ จากสมการนี้มีสองความเป็นไปได้ครับก็คือยัง move on ไม่ได้ไม่พอครับแต่พระโคอาจจะติดแล้วนะ ลีซึมลีซึมนี่ต้องมีละ เออเห็นแบบทุกปีเลยนะ เราอะไรชอบบันเทิงอย่างนี้เหรอ ไม่น่าตะเทนคมอะไรก็น่าจะมาเนี่ย นี่พูดถึงพระโคหรือใครครับเนี่ย หรือพระพระพระเพื่อนวะ เออสรุปเรื่องราวของกูครึ่งปีที่ผ่านมาให้ไปถามอันได้เลยมันรู้เรื่องกูหมดยกเว้นเรื่องตัวเองหรือเรื่องของเองเว้ย จบนะ แม่งยิ่งกว่าป้าข้างบ้านป้าสายลับอีกไอเวน มึงหัดรู้เรื่องตัวเองมึงได้แล้วนะ เรื่องชาวบ้านนะไม่ใช่เรื่องที่ดีไม่ใช่เรื่องที่ควรรู้ เคยได้ยินว่าผอเผือกไหม จบนะพูดลอยๆครับไม่ได้ลอยไปโดนใครแค่พูดว่าเออในคอนเทนต์เนี้ยมันจะพูดอะไรได้บ้างแค่นั้นเอง โอ้ยหยิกแก้มหยอกนะฮะเออ <laughs> เชื่อเรื่องศีลเสมอกันว่าสักวันโลกก็จะเหวี่ยงคนซั่วเท่าเรามาหาเราเองไม่ต้องเปลี่ยนตัวเองหรอกฮ่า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  ภายใต้เลขห้ามีน้ำตาซ่อนอยู่ นี่กูขนาดนี้เลยเหรอ ต้องรู้สึกยังไงวะกับคำนี้ ไม่เหวี่ยงแม้ทีอ่ะ ความซั่วมึงอ่ะซั่วซ้าไปแล้วนะ ให้กูได้เจอคนดีๆเขาบ้างเหอะบางทีบางอย่างกูเข้าใจว่ากูมีด้านมืดแต่บางอย่างกูก็ได้ด้านด้านสว่างบ้าง ไอ้เหี้ยลิ้นพันกันหมดแล้วกูเนี่ย เวลาแบบอะไรต้องแบบแถหรือแฉอะไรเงี้ยมันจะมีความพันมีความรีบนะครับกลัวไม่ทันเพื่อนเอ้ยเมษาสาหัสแล้วต่อด้วยพฤษภาอาภัพเคเลยชีวิตตูเกิดแก่กับตูเนี่ย เหมือนมันล็อกเป้าติดตามกูแล้วอะ ขอโทษนี่จรวดนำวิถีป่ะครับเนี่ย นี่ขอโทษนะ เจ้ากรรมนายเวรหรือ เทวดากูนี่คือเป็นสายลับปะเนี่ยใช่ปะ ตามเก่งขนาดนี้มีความแบบอะไรบางอย่างกูขนาดนี้เรียกมาคุยหน่อยไหม วันนี้ก็อยากรู้ว่าเออมันมีอะไรข้องใจในใจหรือในหัวว่าคุยกันนิดนึงอโหสิได้ไหมล่ะเออเราขอละกัน <laughs> ไม่เคยคิดจะมีลูกและไม่มีทางได้เป็นแม่ใครหรอกแค่เห็นเด็กวิ่งเด็กกรี๊ดในร้านอาหารก็อยากจะไปทำให้รู้สึกว่าเขาหยุดร้องหยุดกรี๊ด โหจบไปนะ อ่านออกอากาศไม่ได้มากแต่ข้อความก็ใช้ได้อยู่ เข้าใจความหมายปะบางทีบางอย่างอ่ะไม่สั่งสอนเนี่ยเหรอ เข้าใจนะบางทีมึงมีสิทธิ์แต่ทุกอย่างมันคือสาธารณะเก็ตปะ อยู่รวมกันมันก็ต้องมีกฎหรือว่าต้องเกรงใจซึ่งกันและกันเด็ ล่าสุดเพิ่งฟังข่าวที่มีอะไรในร้านเขาเรียกว่ากาแฟร้านหนึ่งที่แบบมีคนคนหนึ่งเขาโทรศัพท์แล้วเปิดโฟนใช่ไหมแล้วมีผู้ชายครับเขาไปเตือนพอไปเตือนปุ๊บก็โดนคนนี้ก็บอกเฮ้ยแป๊บนึงนะก็โทรกลับไปเรียกหลัวให้มามีปัญหาว่าเออโดนว่านู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็มาก็แบบมีปัญหากันโหสุดยอดไปเลย นี่กูอยู่ในประเทศแบบไหนหรือโลกแบบไหนวะเนี่ย มึงเข้าใจคำว่าสิทธิและเสรีภาพมากพอปะวะ มึงโทรที่บ้านมึงมา <laughs> เนี่ยแหละฮะประมาณนั้นทำงานไม่ประจบประแจงส่วนใหญ่เน้นปะทะแล้วก็ไม่เคยทำเอาสังคมครับกูทำเอาสงครามมึงจะลองปะล่ะจะลองไหมล่ะ นี่แหละฮะ นี่แหละที่ทำงานที่แท้ทรู แม่งพูดดีๆก็ดีแล้วนะบางคนมันเงียบสงบเกินไปไงแล้วก็ต้อง จัดให้เขาสักหน่อยสักวอหนึ่ง มึงจะรู้ว่านั่นแหละตามนั้นเลย ยอมมามากพอละแต่บอกก่อนว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกและไม่ใช่ครั้งสุดท้าย เนี่ยแหละองค์กรอยู่แบบครอบครัวแต่ครอบครัวทำสงครามเลยฮะเออมีปากกันหมดทุกคนนั่นแหละแต่ไม่ใช่ทุกคนจะมีสมอง ใช่ บางคนเหมือนจะมีนะแต่แบบมันลางๆอ่ะแต่ไม่เคยใช้อ่ะ เออใช้แต่สมองล่างเนี่ย หัวบนไม่ใช้ใช้หัวล่างแม่งเอ้ยบอกตรงเลยว่าเจอบ่อยนะครับที่แบบมีตึ๊ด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 แต่มันพูดอะไรไม่ค่อยคิดอ่ะเหมือนพูดออกมาเหมือนหัวรูดอ่ะประมาณนั้น <laughs> พูดตามความรู้สึกที่เข้าใจนะความตรงกับความไม่มีมันต่างกันเยอะนะมึง พูดลอยๆครับไม่ได้พูดถึงใครนั่นแหละเออ ตอนเด็กไม่เคยเข้าใจเวลาแม่บอกว่าอย่าทำแบบนี้เดี๋ยวเขาจะหาว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอนจนกระทั่งได้เจอลูกของใครสักคนที่เราคิดว่าพ่อน่ะไม่สั่งสอนเลยเหรอวะทำไมทำตัวแบบนี้ เฮียจบเลย <laughs> จบเลยฮะเอาตรงความหมายชัดเจนทุกอย่างชัดแจ้ง ไม่มีข้อใดผิดเลยฮะ เออขอถูกทุกข้อได้ปะ ใครเคยเจอบ้างตะกี้ผมก็พูดไปผมไม่ได้อะไรนะแต่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยบางอย่างบางตอนอ่ะต้องทำให้มันรู้สึกว่ามันมีเขาเรียกไงวะอย่างน้อยมันกลั่นมาจากหัวมึงนิดนึง เออจะกลั่นจากหรือก็ไม่ไหวนะ พูดมากไม่ดีติดคอเออกูเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าปัญหามันเข้ามาหากูเองหรือกูที่เป็นตัวปัญหาอยู่แล้ว อีหยังนะ <laughs> ของบ้านเขาเรียกว่าตัวปุจฉา กูก็ไม่แยกไม่ออกเหมือนกัน มีเส้นบางๆกับการที่ปัญหาวิ่งเข้ามากับเออกูก็คือปัญหาอยู่แล้วกูแค่แพร่กระจายออกไป มันมันแยกไม่ออกครับต้องขออภัยด้วย ขอโทษได้ปะล่ะเออ ไม่ขอโทษตัวเองเนี่ยที่แบบให้รู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องกระจายออกไปเสียดายออกไปเยอะปัญหาอยู่ในตัวกูเนี่ยดีแล้วพยายามอย่ารับคนที่ทำงานมาอยู่ในโซเชียลแยกให้ออกว่าสังคมทำงานกับชีวิตส่วนตัวเอาที่สนิทจริงๆก็พอ จริงฮะ เออเอาตรงนะสังคมอ่ะก็ส่วนหนึ่ง ส่วนตัวหรือว่าใกล้ชิดสนิทก็อีกส่วนหนึ่ง แต่ส่วนใหญ่อ่ะเลือกเอากูอ่ะไปบ่นไปนินทาไปพูดถึงแบบในความให้ร้าย ใครเจอแบบนี้คอมเมนต์หน่อยผมก็พูดได้แค่นี้แหละเออพูดเยอะไม่ได้แม่งเอ้ยเข้าตัวชิบหายเลย <laughs> ไปเนี่ยอะไรบ้างครับกับ อี พี นี้ครับถ้าชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ครับฝากกดติดตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องเรานะครับอย่าลืมครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับมีอะไรเสนอแนะแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาคอนเทนต์ไปพร้อมกันนะครับกระผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับ ขอบคุณครับผม